สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ เมื่อพูดถึงธาตุกายสิทธิ์ หลายคนคงนึกถึงเหล็กไหลใช่ไหมคะ ธาตุกายสิทธิ์เป็นของดี ของหายาก มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว วันนี้แอดมินจะพาไปรู้จักกับเครื่องรางของขลังกายสิทธิ์ ที่คนในยุคโบราณนิยมกัน แต่ปัจจุบันไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันแล้วค่ะ เครื่องรางที่หนึ่งก็คือหมากไม้มณีโคตร เป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากฝั่งลาว ซึ่งมีลักษณะเป็นผิวเรียบเนียน คล้ายกับดินปั้น เปลือกมีลักษณะเป็นชั้นๆ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นหินที่มีเทวดาดูแลรักษา เป็นหินที่มีอายุหลายล้านปี ถือเป็นของมงคลหายาก โดยลักษณะของต้นมณีโคตรนั้นจะเป็นต้นไม้ที่กลายเป็นหินอยู่ใต้ผืนดิน และมีผลของมณีโคตรอยู่ในต้นนั้น ผลของต้นมณีโคตรที่กลายเป็นหิน บ้างก็มีลักษณะคล้ายผลไม้ บ้างก็มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ ที่มาของการพบองค์มณีโคตรนี้ มีพระสายปฏิบัติท่านหนึ่งได้นั่งสมาธิภาวนา แล้วเกิดเห็นแสงประหลาด ส่องแสงออกมาจากใต้พื้นดิน จากนั้นท่านจึงได้นำรถขุดดินมาขุด จนได้เจอกับต้นขององค์มณีโคตรที่ออกลูกออกผลเต็มต้น และท่านได้ทำพิธีบวงสรวงขอนำมาช่วยเหลือคน โดยเชื่อว่าองค์มณีโคตรนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์หายาก หากผู้ใดได้ครอบครองถือว่ามีบุญบารมี ท่านว่าให้เอาองค์มณีโคตรแช่น้ำทำน้ำมนต์ขับไล่ภูตผีปีศาจได้ หมากไม้มณีโคตรนี้หากจะพกติดตัวเอาไว้ก็วิเศษยิ่งนัก ความเชื่อเรื่องอิทธิคุณของหมากไม้มณีโคตรเชื่อว่าดีทางด้านเมตตามหานิยม หมั่นบูชาจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ใช้ป้องกันภัยอันตรายจากภูตผีต่างๆที่มารบกวนได้ด้วย เครื่องรางกายสิทธิ์ที่2ก็คืออิ่งอ้อยหรือว่าอิ่นอ้อยค่ะ เป็นหินเดินได้ เป็นเครื่องรางนำโชคอีกชนิดหนึ่งที่นิยมบูชากันมากทางภาคเหนือ ภาคอีสานและก็ประเทศลาวค่ะ คนโบราณถือว่าอิ่นอ้อยเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีพลังให้โชคลาภ ด้านการเสี่ยงโชคการค้าขาย บูชาแล้วมักจะมีโชคลาภค้าขายดีอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งคนในสมัยก่อนนิยมบูชายิ่งนัก แต่ในปัจจุบันผู้คนเริ่มไม่ค่อยรู้จักเครื่องรางชนิดนี้แล้วค่ะ โดยลักษณะของอิ่นอ้อยนั้นจะเป็นวัตถุรูปครึ่งวงกลม ที่ด้านหนึ่งโค้งนูนออก อีกด้านหนึ่งเรียบ มีลายวนรูปก้นหอย ชาวบ้านทางภาคอีสานตอนบนและประเทศลาวมีความเชื่อว่าเป็นหอยหรือว่าสัตว์หายากที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีชีวิตและจิตวิญญาณ ก่อให้เกิดโชคลาภแก่ผู้บูชา บางก็ว่าเป็นฟอสซิลหอยที่มีอายุหลายพันปี หรือเป็นดักแด้ของแมลงบางชนิด ตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นค่ะ นอกจากนี้ชาวเผ่าภูไทยที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนจังหวัดมุกดาหาร ยังเคยใช้อิ่นอ้อยแทนเงินในอดีตด้วยค่ะ ตามความเชื่ออิ่งอ้อยมักจะถูกเก็บเอาไว้บนหิ้งพระ หรือหากออกจากบ้านก็จะพกติดตัวไปด้วย เชื่อว่าจะนำโชคลาภและความโชคดีมาให้ อิ่งอ้อยมักจะถูกเก็บไว้เป็นคู่ คือตัวผู้ซึ่งมีสีออกดำ แล้วก็ตัวเมียซึ่งจะมีสีขาว และเชื่อว่าหากลายวงก้นหอย มีลักษณะเป็นรูปเลขหนึ่งไทย จะยิ่งทวีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเท่าตัว ส่วนการบูชานั้นนะคะ ชาวบ้านจะบูชาในวันพระ โดยจะนำอิ่งอ้อยที่บูชามาวางบนจานหรือว่าถาดผิวเรียบ บูชาด้วยการเทน้ำรสเปรี้ยว ซึ่งเชื่อว่าเป็นอาหารของอิ่งอ้อยให้ดื่ม เช่นน้ำมะนาวหรือว่าน้ำส้มสายชู อิ่งอ้อยตัวใดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ก็จะเริ่มเดินกินน้ำรสเปรี้ยว และจะเดินเข้าหาคู่ของตัวเอง สร้างความมหัศจรรย์แก่ผู้ศรัทธาและผู้พบเห็นค่ะ เครื่องรางกายสิทธิ์ที่ 3 ก็คือข้าวตอกพระร่วง แร่ไพไรต์หรือว่าเพชรหน้าทั่งนั่นเองค่ะ หินศักดิ์สิทธิ์ของชาวสุโขทัยว่าตามตำนานข้าวตอกพระร่วงนะคะ และก็ข้าวก้นบาทพระร่วง เกิดจากพระร่วงผู้มีวาจาสิทธิ์ ครั้งออกผนวดที่วัดเขาพระบาทใหญ่ ในวันตักบาตรเทโว เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ได้โปรยข้าวที่เหลือก้นบาตรลงที่ลานวัด และอธิษฐานว่า ให้ข้าวตอกดอกไม้นี้กลายเป็นหินชนิดหนึ่ง ซึ่งมีอายุยั่งยืนชั่วลูกชั่วหลาน ซึ่งข้าวตอกพระร่วงจะมีลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมคล้ายกับลูกเต๋าโดยธรรมชาติ ฝังตัวอยู่ในหินก้อนใหญ่ ส่วนข้าวสารพระร่วง หรือข้าวก้นบาทพระร่วง จะมีลักษณะคล้ายกับเมล็ดข้าวสารจำนวนมาก ฝังตัวอยู่ในหินก้อนใหญ่เช่นกัน แต่เมื่อนำมาผ่าเจียระไนเสร็จแล้วก็จะดูคล้ายกับเมล็ดข้าวสุกที่ฝังตัวอยู่ในหินดำ ชาวบ้านเรียกข้าวสารพระร่วง หินทั้งสองชนิดนี้เป็นที่นิยมกันว่าศักดิ์สิทธิ์ หากผู้ใดมีไว้ถือว่าเป็นสิริมงคล มีความสุขความเจริญด้วยโภคทรัพย์ต่างๆ ความศักดิ์สิทธิ์ของข้าวตอกพระร่วงและข้าวก้นบาทพระร่วง ชาวบ้านเชื่อว่า เป็นหินมงคล ใครที่บูชาไว้จะเจริญ ค้าขายดี รวมทั้งเกิดโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย และป้องกันคุณไสยได้อีกด้วยค่ะ นอกจากบูชาเอาไว้แล้ว ยังนิยมนำมาฝนบดเป็นยา ใช้ทาบริเวณที่ถูกพิษของแมลงสัตว์กัดต่อย ช่วยให้หายจากอาการเจ็บปวดได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ซึ่งชาวบ้านก็นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายด้วยความศรัทธาด้วยนะคะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ที่กินหมากก็จะนิยมนำข้าวตอกพระร่วงมาใส่ปนกับสีผึ้ง เอาไว้ทาปากนะคะ ตลับละ 1-2 เม็ด เพราะเชื่อว่ามีเมตตามหานิยมดี โดยเฉพาะเมล็ดที่ติดกันชาวบ้านเรียกว่าอมกันนะคะ เชื่อว่าจะมีเมตตามหานิยมมากเป็นทวีคูณ และทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เป็นสิ่งที่คนเฒ่าคนแก่นับถือกันมา แอดมินเพียงแต่นำมาเล่าสู่กันฟัง ไม่ได้ส่งเสริมให้งมงายกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ